ต้องทำให้ง่ายๆ อย่างนี้ ต้องสบายนะลูกนะ ต้องสบาย มีความมืดให้ดู ก็ต้องดูความมืดไปอย่างสบายๆ ใหม่ๆ ก็อาจจะมืดมาก ต่อมาก็มืดม่วงขึ้นมา ลดลง แล้วก็ค่อยๆ มืดน้อยลง กระทั่งสลัวสลัว อย่างนี้ก็มีนะ เราก็ดูไปเรื่อยๆ มืดมาเราก็ดูไป พอใจนิ่งนุ่มเบาสบายถูกส่วน ความสว่างก็จะมาแทนที่ มีให้ดูแค่แสงสว่างเหมือนฟ้าสางๆ เหมือนตอนรุ่งอรุณ เราก็ดูไปเรื่อยๆ เดี๋ยวก็จะแจ้งขึ้น สว่างขึ้นไปเรื่อยๆ ต้องทำให้ง่ายๆ อย่างนี้ ถ้าเราทำได้วันนี้ เราก็เข้าถึงวันนี้ ถ้าเราทำอย่างถูกหลักวิชา ฝึกให้หนักอย่างถูกหลักวิชา ทั้งนั่ง นอน ยืน เดิน เดี๋ยวก็สมปรารถนา